เมื่อกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราที่เปรียบเสมือนเป็นแกนกลางของระบบใหญ่คือเอกภพ และด้วยอำนาจแม่เหล็กขนาดใหญ่ของมัน จึงเหนี่ยวนำกวาดพาเอากาแล็กซี่ทั้งหมดหมุนรอบเอกภพไปด้วยกัน ดังนั้นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราจึงเปรียบเสมือนเป็นพี่ใหญ่ที่พาเรากาแล็กซี่บริวารทั้งหมด หมุนรอบเอกภพ โอ้ ถ้าอย่างนั้นที่คัมภีร์โบราณบันทึกไว้ว่าโลกของเราคือศูนย์กลางของจักรวาลก็ถูกต้องนะสิครับ ผมเกิดความคิดเชื่อมโยงขึ้นมาแบบกระทันหัน ครับ นักวิทยาศาสตร์ร่วมสมัยของคุณนั้น เขาใช้หลักการค้นหาความจริงจากความสามารถเท่าที่เขามี เช่น การเห็นด้วยตา การได้ยินด้วยหู การได้กลิ่น การสัมผัสจับต้อง และด้วยการสามารถในการประมวลเหตุผลจากสมองซีกซ้ายที่เขามี จึงทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงความจริงขั้นสูงสุดนี้ได้ จึงไม่น่าแปลกใจหรอก ที่องค์ความรู้โบราณหลายๆอย่าง จะถูกแนวความคิดสมัยใหม่หักล้างให้ดูเป็นเรื่องไร้สาระไป และมันก็แสดงให้เราเห็นว่าเจ้าขององค์ความรู้เดิมก็ไม่มีความสามารถพอที่จะเข้าถึงความจริงขั้นสูงนี้ได้เช่นกัน จึงทำให้เขาไม่สามารถอธิบายเพื่อโต้แย้งความรู้สมัยใหม่ และส่งผลให้เขามีทางเลือกอยู่สองทางคือ หนึ่ง ใช้อำนาจที่เหนือกว่าเป็นทำลายความเชื่อที่ไม่ตรงกับเขา หรือ สอง ยอมให้ความเชื่อสมัยใหม่นั้น ลบล้างความเชื่อเดิมไป มีนตอบเกินคำถามเช่นเคย โอ้ ผมรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังพูดกระทบกระเทียบสถาบันศาสนาอยู่เลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต จริงๆแล้วผมพูดตามหลักสากลของจักรวาล แต่บังเอิญว่าเรากำลังยกเอากรณีนี้มาเป็นตัวอย่างสำหรับการอธิบายเท่านั้นครับ มีนแก้ตัว เอาล่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า มันกำลังใกล้จะถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว นี่คุณอธิบายจนสุดขอบเอกภพแล้ว ยังจะมีเรื่องที่สำคัญกว่านี้อีกหรือครับ ผมรีบท้วง มีสิครับ สำคัญมากเสียด้วย เขาตอบด้วยรอยยิ้ม ปนความกระตือรือร้น เรื่องนี้มีความสำคัญทั้งระดับเล็ก อนุภาพ และในระดับใหญ่ มหาภาพเลยทีเดียว และมันก็เชื่อมโยงกันชนิดที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย มีนสร้างเรื่องให้น่าติดตาม เรื่องสำคัญที่ว่านี้คือ ทั้งหมดของระบบมหาจักรวาลนี้ ขับเคลื่อนได้อย่างไร อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า ไม่มีระบบใดในจักรวาลที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกระบบต้องมีการเคลื่อนที่อย่างน้อยหนึ่งรูปแบบ ปัญหาคือ มันมีกลไกอย่างไร ที่ทำให้ระบบทั้งหมดเคลื่อนที่หมุนวน จนทำให้เกิดเป็นกฎของพื้นที่และเวลาขึ้นมา ตัวแปรสำคัญนั้นตั้งอยู่บนดาวโลกของเราทั้งสองนี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นทั้งจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่ง เขาอธิบาย ย้อนกลับไปที่ตัวสสารเริ่มต้นนิดนึงครับ ถึงแม้ว่าภายในตัวมันจะมีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังเป็นปริศนาทิ้งไว้ให้คุณไปหาคำตอบต่อไปว่าได้มาจากไหน พลังงานที่ขับเคลื่อนภายในตัวมันนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีพลังงานในตัว แต่มันก็เป็นเพียงพลังงานขั้นพื้นฐานเท่านั้น ตัวพลังงานที่แท้จริง หรือพลังงานที่ก่อให้เกิดอะไรต่อมีอะไรได้นั้น จะต้องถูกผลิตขึ้นมาภายหลังจากการสั่นสะเทือนตัวมันเองอีกที หรือที่ผมเรียกมันว่าคลื่นความถี่ ยังจำได้ใช่ไหมครับ เขาทบทวน ครับ แล้วก็ระดับความเข้มข้นของคลื่นความถี่ ก็เป็นตัวกำหนดรูปแบบที่จุดสุดท้ายอีกที ถ้าจะพูดแบบรวบรัดไปเลยก็คือ ผลผลิตของกระบวนการสั่นสะเทือนที่ออกมาเป็นคลื่นความถี่ ที่สลับซับซ้อนที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด มีความเข้มข้นของคลื่นความถี่มากที่สุดในจักรวาลคือ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั่นเอง โอ้ คราวนี้มีนเป็นคนร้องอุทานขึ้นมาเองบ้าง ผมรู้สึกตื่นเต้นจังที่ได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง มีนเผยความรู้สึกของตัวเอง ผมก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันครับ ผมบอก สรุปว่าตัวมนุษย์นี่แหละคือปลายทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดของกระบวนการ สั่นสะเทือนของสสารเริ่มต้น และตัวมนุษย์อีกเช่นกัน ที่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระดับใหญ่ มีนพูดต่อไปอีก ตอนนี้อาการของมีนดูตื่นเต้นมากขึ้น ในขณะที่ผมรู้สึกว่าจะลดลง เพราะไม่ค่อยเข้าใจ ช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยได้ไหมครับ ผมเสริม แน่นอนอยู่แล้วครับ และนี่คือคำตอบจากคำถามที่คุณสงสัยว่า ไอ้เจ้าโลกคู่ขนานของเรานั้น มีไว้ทำไม มีนเริ่มไขปริศนา อะไรนะครับ ผมคิดจะต่อว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาอธิบายตั้งยืดยาวนี้ เพียงเพื่อจะตอบคำถามแค่นี้เองเท่านั้น แต่ในสมองของผมก็สั่งว่ากรุณาฟังเขาให้จบเถอะ เอางั้นต่อเลยครับ ผมหยุดพูดเพื่อเปิดโอกาสให้เขาอธิบายต่อ ผมว่าตอนนี้คุณเริ่มมีทักษะสื่อสารทางจิตได้บ้างแล้วนะครับ มีนพูดเหมือนกำลังเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับที่เรากำลังสนทนากันอยู่ การที่คุณรับรู้ข้อมูลบางอย่างในสมองคุณ และการที่คุณตอบสนอง ต่อข้อมูลเหล่านั้น มันเท่ากับคุณได้ยินเสียงจากจิตของผมที่ส่งไปหาคุณ มีนอธิบาย หากคุณฝึกฝนทักษะนี้ไปเรื่อยๆ จนเกิดความชำนาญต่อไป คุณจะสามารถคุยกับใครต่อใครได้โดยไม่ต้องพูดเลย คุณคิดว่าผมจะดีใจหรือเสียใจครับ ผมถามทำนองติดตลก